เอาเพชรพระรวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผมกหิมาตามแนวทาง
เออเออ
รัฐบาลไทยของพ่อเซียนผาสุกงวดวันที่ 16 สิงหา2568เด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวสูตรมันมีผม นั่นนะผมมักเลขหน่อยตัวเลขสูตรนี่ผมมักสองตัวมากกว่าเนี่ย
เพิ่นพ่อเพิ่นโทรมาพอดีกำลังคุยกับพ่อแต้มอยู่
ถือก็ถือบ่ถือก็รู้ตอนนั้นแล้วเนาะคุณว่าเนาะ
แมนครับ
อืม
แมนแมนคือกันกับผมละให้หน่อยตัว
เออ มันเดินมาแนวนี้
ครับ
เออมันคุณพ่อพร้อมแล้วบ่นี่
ครับผมพร้อมแล้วพ่อพร้อมแล้ว
เอาพร้อมแล้วบ่เอาเอาเลขวิ่งไปก่อนเด้อ
แต่ว่าอย่าเว้าเร็วเลยพ่อ
เอ่อเดี๋ยวผมผมขอจะค่อยเว้าไปนํเขียนไปนํนะพ่อเนาะ
คืองวดเมื่อกี้นี่ผมให้ไปน่ะมันก็รุดนั่นล่ะ
เออ
เออเพราะว่ามันเป็นของวันที่อั่นวันที่หนึ่งเนาะวันที่หนึ่งนี่มันก็ เขาแต่เลขหนึ่ง
อืม
เลขสิบสามมันไปเป็นเลขกันพูนาทั้งอุบลทั้งหยังไปพูนา
ครับ เอาปานนี้เดี๋ยวผมจะคุยกับ FC กันนะพ่อเด้อ
ครับ
อันมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทยได้พี่น้อง ครับ อันนี้คืองวดวันที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสองล่างห้าศูนย์
สิงหา ที่ผ่านมาได้นี่ที่เว้าความหลังให้ฟังแต่ดอก
นะครับ อ่า ครับครับ
วันนี้เป็นของวันที่สิบหก
อืม
อืมอันนี้แม่
เนี่ยของวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ว่า ครับ
เลขวิ่งนี่ค่ายังกับเลขทางแดนเปรียบเลยตัวเดียวกันเลยเด้อคุณพ่อเออ
โอ้ยอันนี้ ครับ ครับผม
เป็นอย่างเป็นอย่างสั้นมันอยู่ในสูตรดีล่ะสูตรมันเดินมันพี่เนาะเมื่อกี้นี่มันเป็นวิ่งหานะมันมีมันไงแป๊บเนี่ย
เออ สูตรสูตรเดินดีป่ะพ่อสูตรสองตัวมาตัว
มันตัวเดียว อันนี้เป็นสูตรตัวเดียวคุณ
ว่าโอ้โอ้วันที่สิบหกเนาะ
ตัวตัวร่องมันก็ตัวคู่กันนั่นแหละคือเก้าแหละตัวร่องมันก็ได้นั่นนะพูนมันเริ่มเดินมาตั้งแต่พูนคุณพ่อเดียวเด้อ
ครับ
มันเริ่มเดินมาแต่มันออกแปดอันมันออกอันอิหยังล่ะ มันเริ่มเดินมาแต่มันออกสามศูนย์เก้านะคุณพ่อมันออกสามศูนย์เก้าแล้วมันมีสามนั่นมันออกสามศูนย์เก้างวดถัดมามันมีหกมันผันหลุดมันปิดเจ็ดซะตัวร่องนั่นมันมาเข่าเป็นอัน
อืม อ่า
อันนี้นะวานี้ถัดมานี่มันมันกลับมาวิ่งเก้าแล้ววิ่งสองวิ่งสองแล้วมาวิ่งหางวดเมื่อกี้นี่แม่นว่าล่ะ
ครับ
งวดนี้มันวิ่งแปดเด้คุณพ่อมันเกิดจากหยังเกิดจากเอาเลขล่างเอาหลักหน่วยของล่างกับหลักหน่วยของบนบวกกันคุณพ่อเห็นบางโนดมันสีหูบวกบวกยอดงวดหนึง
เออ
เขียนไว้น้อยเดียวก็ได้นี่หนึ่งกับสี่บวกกันเป็นห้านี่งวดเมื่อกี้นี่เห็นบ่งวดยอดไปหันหกกับหกบวกกันนี่เลขล่างกับเลขล่างบวกกันนี่นะ
ครับ
มันเป็นสองงวดนี้มันหกกับสองมันได้แปดมันสิรุดบอตอนนั้นขันรุดก็ต้องเป็นเก้าเพราะว่ายังเป็นมันคือเก้านะคุณพ่ออันนี้อธิบายอันอันจริงมาของเลขวิ่งไห้เนาะ
อืม ครับ ครับครับครับ เดี๋ยวผมมัน
เอาเป็นเลขวิ่งนี่วิ่งบนล่างน้ำกันเด้อคุณพ่อเด้อ
เอาบนล่างเนาะพ่อเนาะ
เออบนล่างน้ำกันเลขวิ่งนี่
ครับใจเย็นนะพ่อเด้อผมเขียนไปนำ
อ่าบนล่างโดยการเลขวิ่งนี่บนล่างโดยการวิ่งแปดกับเก้าคุณพ่อคือกันเปรียบเลยกับเลขกันเมื่อกี้นี่นะ
ครับ
กับเลขอันต่างแดน
บนล่างวิ่ง
แปดกับเก้าคุณพ่อวงผมแปดแล้วคือกันอันนี้ก็ได้
ครับ
มีเลขสองตัวผมจับคู่ให้นี่เอาแค่สองตัว
เอา
มีแปด
เด็กงามอยู่นี่นี่
แปดสามคุณพ่อตัวหนึ่งตัวหนึ่งกับเก้าสี่
เดี๋ยวพ่อเน้นเน้นที่แปดนะพ่อเนาะ
ครับเน้นที่แปด
ครับ เดี๋ยวผม
ครับตัวล่างนะเพราะว่าแปดตัวเดียวโคโลนะที่เขามานะถ้ามันหลุดแปดก็คือเป็นเก้า
กีท่านำไปนำ ครับครับ
ตามการทำไล่สู่ส่วนที่มาน่ะนะ
ครับ
เออมา
วันนี้อันนั้น
อ่าก็เน้นแปดนี่ละแล้ววันนี้ก็จับคู่กับแปดสามเก้าสี่สองตัว
แปด แปดสาม
ครับแปดสามกับเก้าสี่
เก้าสี่
ครับสองตัวเท่านี้ เอาตัวกันตัวหนึ่งนะคุณหมอเด้อ
โอ้ ครับผมครับผมกันกันไม่น้ำเนี่ย
ล่างนี่ตัวกันนี่เป็นบนล่างน้ำกันเด้อตัวกันก็ได้
ครับผม
เออเก้าแปดคุณพ่อ
โอ้ถึงมานำกันเนาะ
ครับ มันอาจจะกอดข้อกันกับตัวร่องของมันเก้าแปดแล้ววันนี้ เอาเลข เอาเลขล่างสองชุดนะคุณพ่อเด้อ
ครับ
เลขล่างสองชุด
เอาล่างล่างโดยเฉพาะเป็นบ่
ล่างโดยเฉพาะได้อันนี้ล่างโดยเฉพาะแต่ว่าเลขวิ่งนะร่วมกัน
โอ
เลข้ กันกับบนล่างน้ำกันเฉพาะตัวกันก็ได้แต่ว่าเลขล่างผมแยกตั้งหากเลยบาดนี้
ครับ
ตัวกันเลขล่างก็คือเก้าแปดนั่นละขันเอา
อืม
ล่างก็ได้นั่นนะมันเลยเป็นตัวกันร่วมกันระหว่างบนกับล่างเด้อเก้าแปดนั่นเด้อ
เก้าแปดแปดเก้าเนาะพ่อเนาะกลับไปพร้อมเนาะ
อ่าแล้วแต่คนสิกลับเอาเออแต่มันก็มีกลับมันละเลขมันจังติถือหลักเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นเลขตัวเดียวหนึง
เออบาดนี้ล่างนี่มีสองชุดแปดห้าตัวหนึ่งคุณพ่อ
หึหึ
แปดห้า
โอ้แปดห้า
ครับ ตัวที่สองสองแปดคุณพ่อ
สองแปด
ครับวงกลมสองแปดนี่แหละคุณพ่อ
อืมเน้นสองแปดเนาะ
เน้นสองแปดสปอร์ล่างคุณพ่อเด้อ
โอ้ แต่ว่าแปดหาเรียกเขาเจ้าก็ดังเนี่ย
ก็จักสิซื้อได้ก็ได้แต่บ้านผมนี่ก็ได้ยินว่าดังแล้วแต่มันดังมาแต่ใส
อืม
ผมก็ไปเอาของผู้ใดมันดอกมันสูตรมันมาแนวนี้
ครับ ธรรมดาธรรมดาพ่อสูตรของเฮาก็มีเนาะ
คนใดไฟก็เล่งใส่เป้าเดียวหันละเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับผม
พอมันนี่อันวันนี้ผมจะเอาเลขสามตัวคุณพ่อจะสองชุดแล้วคุณพ่อเด้อ
ครับผม
มีสองสองไปสองแปดสามคุณพ่อ
สองแปดสาม
ครับตัวที่สองก็กลับกันนั่นละสองสามแปดตัวที่สองก็ได้
เนี่ยมันหลายเนี่ยใหญ่เพิ่น
สองสามแปด
เนี่ยหลาย
ครับที่สองชุดนี่แหละคุณพ่อ
บ่หลายเด้พอได้กิน
แต่ว่ากันมันเบิ้ลมันก็อาจจะเป็นสามสามแปดยังเป็นสี่ละแต่ว่าผมว่าให้ไปหน่อยพอดีนะเอา
ครับครับครับเลขหน่อยหางพอบ่หลายหาง
เออก็ทั้งหมดทั้งมวลมีตัวนี้นะคุณพ่อทวนมึงดู
บนนี่แปดสามแปดเก้าสี่
ครับ
ตัวกันเก้าแปด
ครับ
ล่างนี่แปดห้า
ครับ
สองแปดแม่นบ่
ครับ
แปดเก้าเก้าแปดนี่ มันเป็นตัวกันซื่อๆเนาะ
เออก็กันร่วมกันนึกคือดอกระหว่างบนกับล่างวันนี้ ตัวเลขล่างผมเน้นสองแปดชุดว่า
ครับผมครับผม
เป็นสองแปดทั้งบนทั้งบนนะ
แปดหาผมก็สิเน้นให้น้ำอยู่ดอกเอาแปดหานี่ก็งามอยู่
วิ่งหนีถามมันบ่รู้ก็คือแปดตรงๆเลยล่ะตามที่อันคุณพ่อเราล่องว่างๆกันเราล่องเห็นเบิ่งเด้อเอาบนล่างบวกกันเบิ่งเด้อ
บ่บ่
ยกขึ้นเบิ่งมามันหลายงวดแล้วคุณพ่อผิดน้อย
พ่อ
น้อยผิดนั่น
อันผม
มันรู้กันหมดอยู่
มันมันส้นกับเลขผมนะ
ว่า
ครับผม
ในละสูตรคุณพ่อที่ได้สูตรนี้ล่ะกันคุณพ่อหาเลขวิ่งนี่ล่ะมันหลุดก็เอาไว้เลยเด้อบางงวดถัดไปคุณพ่อเห็นใหม่เลยคือ
ของผม
มันบ่เข้ากันมันบ่บ่เกินงวดสองงวดมันก็เข้ามันก็ไล่อะไรอะไรกันมันที่แหละ
ครับ
อืมแต่ว่าเขาหาตัวใจนั่นสิหาตัวจังไดมันถึงสิถือใจเพิ่นน่ะนะกับแปดนั่นน่ะ
เอ่ อ
นี่สำคัญ
แต่ว่าคัน
แต่เดี๋ยวนี้เอาแปดกอดข้อกับเมาเขาเดี๋ยวนี้
ครับผม
เดี๋ยวเพราะว่าเงาของเขาเนี่ยคือสามนะผมเลยจับใส่กันเลยอะนะเป็นแปดสามเด้อตามคำตอบเดี๋ยวว่าสูตรมันมาแนวนี้เนาะ
แปดสามกับ
อืม ครับทั้งหมดทั้ง
เก้าสี่นี่เนาะพ่อเนาะ
ทั้งทั้งหมดทั้งมวลนี่ตรงนี้เด้อ
ครับผม
ครับจากนั้นคุณบอกว่าแม่ที่ภูเขามาเบิ่งกันผู้เพิ่นเคยเบิ่งอันของอันคนผาสุกมาหลายๆงวดเพิ่นก็อาจสิเขาเข้าใจอยู่ดอกว่า แต่ว่าถ้าเพิ่นบ่เบิ่งสูตรก็เพิ่นก็บ่เข้าใจเด้อคุณพ่อก็เพิ่นก็เพิ่นบ่ฟังคำอธิบายแน่
ครับผม
ถ้าเลขผมมันมักสิลอยไปแต้มนึงหยังไปจังซี่ล่ะอันถามคุณพ่อเพชรเพิ่นสิเข้าใจอยู่ดอกเอาจังซั่นนะคุณพ่อเด้อขอให้โชคดีสุขทุกคนสวัสดีครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับผมครับผมพ่อครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผม
เอาพี่น้องมาทวนรัฐบาลไทยพ่อเซียนผาสุกเด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยพ่อเซียนผาสุก16 สิงหา2568 บนล่างวิ่ง 8 กับ 9 เพิ่นเน้นที่ เพิ่นเน้นที่ 8เด้อพี่น้องเด้อเน้นที่ 8 ส่วนจับคู่นี่แถวบนนี่เป็นเลขบนบ่พ่อแต้ม
แมนแมนบนล่างละ
อืม
กันบนกันล่างล่างกันตั้งหากกัน
เออ นี่ล่าง
เดินไปตามท่านบอกนะ
อันนี้เลขบนนี่แปดสามเก้าสี่ตกกันเก้าแปดเลขสามตัวนี่สองแปดสามสองสามแปดเลขตัวเดียวกันตัวนี้ ส่วนล่างนี่แปดเก้าเก้าแปดเป็นตัวกันเนี่ยบนกับกันเก้าแปดแปดเก้าล่างกับกันแปดเก้าเก้าแปดเลขตัวเดียวกันแปดห้ากับสองแปด ตัวเน้นนะพี่น้องนี่แปดห้าสองแปดเป็นตัวเน้นแปดเก้าเก้าแปดนี่เป็นตัวกันอ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเอา มักชอบตัวใดก็หาลอตเตอรี่กันบ่มักเข้ากับพานเนาะพี่น้องอ่ะขอบคุณพอเซียนพาสุขหลายๆโชคมานกันสุขสุขกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม